สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับผม อยู่เกมไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้คึกคะนองนะครับผม ไม่รู้ว่าจะคึกจริงไหมมาลองกันเลยครับ อ่า มีทุนมาที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับผม อ่า มาดูตารางการจ่ายเลยนะครับ การจ่ายก็จะมีไก่นะครับ ไก่สองตัว ราคาต่างกันอยู่นะ เออ ประมาณนี้เลยครับ scatter เป็นไก่ทองคำนะครับผม สามตัวเข้า free spin นะครับ อ่ะ มาเล่น bet ยี่นะครับ เล่น bet ยี่พอ bet ยี่สักสามไม้ ถ้ามันไปต่อได้ก็ขึ้น bet นะครับ โอเคนะ ตามนั้นทุกคน ถ้าเกมนี้มัน combo ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่มันจะเอาเรื่องไหมล่ะ อ้อมลืมเกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะ อุ้ย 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 เอา เรามาเล่นเกม combo มันๆนะครับ โอเค ห้าร้อยดอกนี้สวย ขอขึ้นห้าหมื่นพอ ถ้าขึ้นได้นะ หา free spin กัน อุ้ย อุ้ย อะไรอะ ยังเงียบอยู่นะครับ โอเค ไวมาหน่อยเพื่อน ไวมาเชื่อมก่อนได้บ่ ขอไวก่อนได้บ่ โอเค ไก่มาอยู่ ว่ามันไม่ค่อยขาดทุนนะทุกคน เล่นได้อยู่นะ bet สามสิบ เราทุนมาเยอะก็จริงครับ แต่ไม่ได้เล่นหมดนะ กะว่าจะไม่เกิน ไม่ให้ต่ำกว่าสองพันอะไรเงี้ย มา โอเค อือหือ ยับเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ดอกนี้เต็มเต็ม มีไหม โอ้โห หมด เกมไก่ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอฟรีเดียว เดี๋ยวขอได้เห็น free spin แล้วกัน โอ้ย อะไรนะ ผมเป็นคนที่แบบพูดอะไรก็มาตลอดนะครับ สวยเจี๊ยบจริงๆ ไปลุย ขอให้มาดีๆก็พอนะครับ เออ ไม่ใช่ว่ามายากๆแล้วแบบ คุณจะไม่แตกให้ผม เฮ้ย อยู่ไกลจังเลย เฮ้ย อยู่ไกลจังเลย เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ free spin นะเว้ย โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ไม่มีอะไรสักบาทนะ ไม่มีเลย ไปกันต่อเลยดิ โอ้ free spin อะไรมันจะยับขนาดนั้น ไม่ให้สักสักสักบาทเลยนะครับ โอ้ แตกครั้งเดียวก็ไม่ให้ มันยับเกินไปแล้ว มันเกินไป ไอ้ไก่มันเกินไปแล้ว ไก่แจ้มั้งอะ เฮ้ย แล้วไก่แจ้เป็นไก่ตีได้ไงวะ วาย ขอขึ้น bet หน่อยแล้วกัน เผื่อได้ลุ้น มา bet ห้าสิบเลย เน้นจบไว ไม่เน้นยืดเยื้อนะครับ แม่ไวมาก็ไม่แตกเลย ยังเงียบอยู่นะ เข้าหน่อยเพื่อน เข้าให้ดูอีกหน่อย มีให้เห็นเป้า มีให้เห็นเป้าอะไร โชว์ของหน่อยดิไก่มึงโชว์ของหน่อยดิ เออ อู้หยุดได้ไงพี่ กำลังมันเลยอะ กำลังคอมโบเลยอะ มีอีกไหม วาย โอ้โห วายน้อยเลยอะ เข้าอีกฟรีได้เปล่า อีกสักฟรีได้เปล่า โอ้เรื่องเงียบเลยนะ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วนะ มา โอ้โห วายลงผิดช่องว้าวลูก ไม่ลงช่องสองอะ ให้บึ้มบั้มซัมเบ้กันเลยนะครับ โอ้ดูดิมันหยุดอะ เรียบร้อย ไม่มาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ มาทุกคน เบ็ดเจ็ดสิบสามสิบหมุนพอ ไม่มาเลิกนะครับ ขู่ไว้ก่อน ขู่ไว้ก่อน เพื่อมันมา ขอขู่ไว้ก่อน มีเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มีทรง มีทรงนะเพื่อน พันแปด ไก่ดิ โอ้โห ไก่ไม่ลงครับ ไก่ขาวไม่ลง ไม่งั้นมีสามพันสี่พันได้เลยนะ เอา เอา แม่ จะรักหรือจะหลอก มาหลอกนะครับ ไม่ได้มารัก อืม อย่างนี้ก็ไหลได้เลย ไม่ไหวก็ไหลได้เหมือนกัน สวยๆไปดิ ไปกันต่อครับอีกสิบแปดหมุน เข้าให้ได้เปล่า เฮ้ย พี่ไก่เข้าให้ผมได้เปล่า ไก่แจ้ ไม่ได้เดี๋ยวได้ต้มกันแล้ว ขอดอกคอมโบหน่อยเพื่อน บ้างคอมโบบ้างเดียวเลย จอดเลย มีปะเงียบจัง เงียบกริบเลยครับ โอ้มันหายากมากเลยอะ free spin โอ้เริ่มยากแล้ว เฮ้ย ไม่มาเลิกแล้วนะ เลิกจริงแล้วเนี่ย จะเลิกจริงแล้ว โอเค ตามนั้นครับทุกคน ก็ไม่เข้าให้ก็เราก็ต้องเลิกนะครับสำหรับเกมไก่แจ้นะครับ ใครชอบก็ไปจัดได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ